Mazda CX-5 2022 โฉม ไมเนอร์เชนจ์ใหม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว Mazda CX-5 2022 ปรับดีไซน์เน้นความหรูเฉียบยิ่งขึ้น เพิ่ม Off-Road Mode ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ i-Active เอ ดับเบิลยู ดี ขณะที่เวอร์ชันไทยคาดว่าจะถูกเปิดตัวในอีกไม่ช้านี้ Mazda CX-5 2022 โฉม ไมเนอร์เชนจ์ใหม่ถูกเปิดตัวพร้อมกันทั้งยุโรปและอเมริกา โดยระบุว่านอกจากรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแล้ว ยังมีการปรับปรุงช่วงล่าง เบาะนั่ง เพิ่มความสบายในการโดยสาร ลดอาการเหนื่อยล้า อีกทั้งยังปรับปรุงให้มีระดับเสียงจากพื้นถนนเข้ามายังห้องโดยสารน้อยลงกว่ารุ่นเดิม โดยเฉพาะขณะขับขี่บนเส้นทางขรุขระ Mazda CX-5 Minor Change มีการออกแบบไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น เสริมด้วยกระจังหน้าทรง Signature Wings ที่ดูมีมิติขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า พร้อมทั้งดีไซน์กันชนที่มีลักษณะคล้ายกับ Mazda รุ่นใหม่ๆ อย่าง Mazda สาม และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รวมถึงล้ออัลลอยที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด Mazda CX-5 ใหม่ยังเพิ่มปุ่มเลือกโหมดการขับขี่ Drive Select เพื่อปรับเปลี่ยนตามลักษณะการขับขี่ในขณะนั้น โดยเวอร์ชันยุโรปยังมีการเพิ่ม Off-Road Mode สำหรับรุ่นที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ i-Active เอ ดับเบิลยู ดี เพื่อให้สามารถขับขี่บนถนนลูกรัง หรือถนนเปียกลื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ขณะที่เวอร์ชันอเมริกาจะถูกติดตั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ i-Active เอ ดับเบิลยู ดี มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานใน CX-5 ใหม่ทุกรุ่นย่อย รวมถึงรุ่นตระกูล ซี เอ็กซ์ อีกด้วย สำหรับ CX-5 ในตลาดยุโรปจะถูกเพิ่มด้วยระบบชาร์จไฟแบบไร้สาย คิว ไอ บริเวณคอนโซลกลาง พื้นห้องเก็บสัมภาระท้ายแบบ สอง ชิ้น ที่สามารถพลิกกลับเพื่อใช้ทั้งสองด้านได้ รวมถึงระบบความปลอดภัย i-Active Sense ที่เพิ่มฟังก์ชัน Cruising and Traffic Support ที่ช่วยควบคุมพวงมาลัย คันเร่งและเบรก ขณะขับขี่ท่ามกลางสภาพการจราจรติดขัด และไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี Headlight ที่ปรับปรุงการกระจายแสงให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ Mazda CX-5 ในยุโรปยังมีรุ่น New Ground ที่ถูกตกแต่งเป็นพิเศษเน้นความสปอร์ตด้วยแผงใต้กันชนหน้าหลังสีเงิน ฝาครอบกระจกมองข้างสีดำ กระจังหน้าตกแต่งด้วยสีเขียวมะนาว และล้ออัลลอยสีทูโทนขนาด สิบเก้า นิ้ว เสริมด้วยเบาะนั่งหุ้มวัสดุหนังกลับ และกรอบช่องแอร์ที่ถูกตกแต่งด้วยสีเขียวมะนาวเช่นกัน ส่วนบ้านเราคาดว่าอดใจรออีกไม่นาน อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ